สวยไหมคะทุกคน นี่นะ ทำคลิป อ่าวิธีวิธีถักดอกอันนี้ให้แล้วนะคะ แบบเต็ม แต่ว่า คลิปเต็มใช้เวลาอยู่ประมาณ สิบห้า นาทีกว่านะคะ คือตัดต่อบางส่วนไปแล้วแหละ ใครอยาก จะ ทำก็ให้ไปดูได้ที่คลิปเต็มนะคะ เดี๋ยวแอดอะ จะ โน้ตไว้ให้บนคลิปว่าคลิปเต็มนะคะ เพราะว่าบางทีอะ Facebook อะเขาจะเอาไปเอาคลิปเราอะถ้ามันยาวเกินเขาจะเอาไปตัดนะคะ บางทีมันไม่ใช่เราตัดหรอกแต่เขาอะซอยตัดของเรา แต่ว่าเดี๋ยวจะเอา คลิปเต็มอะ ลงให้แล้วก็จะ โน้ตไว้ให้ว่าอันเนี้ย คลิปเต็มคือคลิปนี้แล้วเพื่อนๆก็ไปดูกันได้เลยนะคะ